สวัสดีค่ะ ชาว Lovely Roblox City สำหรับในวันนี้เนี่ย แตงกวาพอตเตอร์ ก็มีเรื่องนำมาเล่าให้ฟังกันอีกแล้ว ด้วยความที่เราอยากจะลองนั่งเครื่องบินดูสักครั้ง เราก็เลยมาที่นี่ ว้าว เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ฉันได้มา airport แบบนี้เนี่ย มีแต่ชาวต่างชาติแฮะ ยอดไปเลย ตอนนี้ฉันมาอยู่บนเครื่องแล้ว ว่าแต่ที่นั่งของเรา 13F อย่างนั้นเหรอ ฉันมันก็บ้านนอกซะด้วยแฮะ ไม่เคยนั่งเครื่องบินอย่างเขา 13F มันอยู่ตรงไหนกันนะ แอร์โฮสเตส โทษนะคะ ที่นั่ง 13F นี่มันตรงไหนกัน อยู่ในโซนนี้ล่ะค่ะ ผู้โดยสาร อย่างนั้นเหรอคะ ดูเหมือนคุณกำลังยุ่ง ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันตามหาเอง แล้วฉันก็เดินวนไปวนมาอยู่แบบนั้นพักใหญ่ๆเลย เย่ ในที่สุดก็เจอแล้วที่นั่ง 13F ให้ตายเถอะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น เหมือนในหนังเลย เครื่องบินลำนี้เกิดไฟกระพริบ เหมือนนักบินเขาจะแจ้งอยู่นะ หรือว่าเครื่องยนต์ขัดข้องอย่างนั้นหรอ OMG ไม่นะ นี่พวกเรากำลังจะตายกันหมดอย่างนั้นหรอ มีคนไทยด้วย เมื่อกี้มีคนร้องวาก แต่ตอนนี้ monster ออกมาแล้ว สายการบินมรสุมแอร์ไลน์ชัดๆ ถึงเครื่องจะส่าย แต่คุณจะไม่ตายเพียงลำพัง เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้เจ้า monster เนี่ยมันขึ้นเครื่องมาได้ยังไงอะ ภายนอกตัวเครื่องเป็นยังไงไม่รู้นะคะ แต่ตอนนี้ภายในเครื่องโกลาหลมาก แต่แล้วในที่สุดไฟเนี่ยมันก็ติดขึ้นมา แต่ก็ยังไม่สามารถไว้ใจสถานการณ์ตอนนี้ได้นะคะ ทางเราเสิร์ฟพิซซ่าให้ขออภัยด้วยนะคะผู้โดยสาร อะไรกันสาวแอร์โฮสเตสดูเหมือนเธอจะไม่สบอารมณ์ เท่าที่ฉันจับใจความได้ทัน เธอบอกผู้โดยสารผู้ชายคนนั้นว่าอย่างโง่ พ่อหนุ่มหัวเบคอนนี่เป็นคนไทยเหรอ เขาบ่นอะไรน่ะ เสียงนักบินประกาศนี่นา หรือว่ามันจะเป็นแบบที่ฉันคิด มันอาจจะเกิดอะไรขึ้นอีก จากที่ฟังได้ทัน นักบินบอกว่าเราอยากจะขอให้ทุกคนได้กลับรัฐของตัวเอง หรือว่าจะไม่ได้กลับงั้นหรอ ใครจะไปเชื่อ ในชั่วขณะนั้น เครื่องบินลำนี้ได้ส่ายขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมกับเกิดเพลิงไหม้ ช่วยเงียบด้วยค่ะทุกท่าน ฟังนะคะ รีบใส่เสื้อชูชีพ ก่อนที่เครื่องบินลำนี้จะชน ใครจะไปเงียบได้กับสถานการณ์แบบนี้ โชคดีที่แตงกวาพอตเตอร์เนี่ยใส่เสื้อชูชีพเรียบร้อยแล้ว และแล้วทุกอย่างมันก็เหมือนฝันร้ายของพวกเรา เครื่องบินลำนี้ได้ตกและจมลงกลางทะเล ทุกคนโชคดีนะคะเนี่ยที่มีปีกเครื่องบินให้เราเกาะไปได้ เอ๊ะ อะไรนะคะ shark ปลาฉลามเหรอ ไหนกัน ฉันยังไม่เห็นเลย ดูนั่นสิ ด้านนั้นมีเกาะนะ แย่แล้ว หล่นน้ำ และตอนนี้เลือดของเราลดเหลือสีเหลืองแล้ว ฉันก็ไม่รู้ว่าจะสามารถไปถึงเกาะได้ไหม ไหนจะปลาฉลามอีก แต่ที่รู้ๆตอนนี้แตงกวาพอตเตอร์สู้ชีวิตสุดๆไปเลย โอ้โห ยังอุตส่าห์รอด ซึ่งเต้าปลาฉลามก็ตามเรามาไม่ทัน อย่าบอกนะว่าที่เหลือจมน้ำหรือไม่ก็โดนฉลามงับไปหมดเลยน่ะ ก็ฉลามมันชอบงับคุณนี่นา ตรงนี้น่าจะเป็นเนินที่สูงที่สุดในเกาะนี้ จากทั้งลำตั้งหลายคนเหลือแค่3แล้วบนเกาะเนี้ยก็ไม่มีอะไรกินนอกจากแอปเปิ้ล เดี๋ยวก่อนทุกคน ฉันอยากรู้เกี่ยวกับ monster ที่เราเห็น แล้วถ้ามันอยู่ที่นี่ล่ะ หลังจากนั้นพวกเรา3คนก็ได้พูดคุยกันเรื่องนี้จนตะวันตกดิน มีเหตุการณ์มาเซอร์ไพรส์อีกแล้ว พายุเหรอ ต้องหลบในถ้ำสินะ หลังจากนั้นพวกเราทั้ง3คนที่ยังรอดก็เข้ามาในถ้ำ ตอนแรกก็คิดว่าตัวเราเนี่ยหายไปไหนที่แท้สิงเพื่อนอยู่นี่เอง ไม่คุยแล้วฉันต้องรีบหนีก่อนที่ถ้ำนี้จะถล่มลงมา โชคดีที่ออบบี้เราดีขึ้นมากต้องขอบคุณแมปแม่เลี้ยงผู้ชั่วร้ายเลย โทษทีนะทุกคน ฉันน่ะอาจจะรั้งท้ายหน่อย มาช้าแต่มานะ ดูสิถ้ำมันถล่มลงมาแล้ว แต่ในที่สุดเราก็สามารถหนีตายออกมาได้นะ โอ้โห สภาพ นี่คือถ้ำที่ฉันกระโดดเมื่อกี้เหรอ จากนั้นพวกเราก็มากันที่ชายหาด และเหตุการณ์ที่เหมือนฝันร้าย มันก็ได้เกิดขึ้นมาอีกครั้ง เจ้า monster นั่นมันมาอีกแล้ว ในนี้คืออะไรเนี่ย เขาวงกตเหรอ เพื่อนนำทางไปเลยนะ เราไม่เคยมา เราไม่รู้ทาง อาศัยตามๆเขาไป ถึงแม้ว่าเราจะรั้งท้ายทุกทีเลย อะไรนะ เพื่อนเราที่รหัสนี้หายตัวไปถูก monster ลักพาตัวไปเหรอ มีเวลาอยู่ประมาณ100วินาทีที่ต้องตามหาเจอแล้ว เขาอยู่ในกรงแล้วเราจะเอาเขาออกมาได้ยังไง ใช่ ฉันต้องไปหาอะไรสักอย่างจากซากเครื่องบินที่มาเกยตื้น มันต้องมีอะไรที่งัดกรงได้ เรามาแล้วเพื่อนไม่เป็นไรแล้ว ขอบคุณมากนะที่ช่วยฉันเอาไว้ monster นั่นมันน่าขนลุกชะมัดเลย นี่ฉันรู้สึกไม่ดีเลย ดูเหมือนว่าแอปเปิลที่ฉันกินไป มันจะเป็นแอปเปิลเน่าแฮะ โถเอ้ยเพื่อน บนเกาะนี้น่ะ มันก็ไม่มียาธาตุน้ำขาวตากระต่ายบินให้ซะด้วยสิ หลังจากนั้นเราก็สามารถหาฟืนเพื่อมาก่อไฟได้จนครบ นี่เพื่อน เธอน่ะเลือดเหลือเยอะกว่าเราอีกนะ บางทีเธออาจจะเป็นคนรอด แย่แล้ววิ่ง ทำไมกันเจ้า monster นั่นมันมาอีกแล้วเหรอ ฉันว่าเราต้องวิ่งออกไปจากต้นไม้พวกนี้ก่อนนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนอีกคนหายไปไหน แต่เธอระวังด้วยนะ มันเกิดไฟป่า พระเจ้า ทำไมไฟมันถึงได้ลามเร็วแบบนี้ น่ากลัวมาก เกาะนี้ไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้ว โถเพื่อน ไม่น่าเลย เราจะ RIP ให้เธอ แล้วยังไงต่อล่ะเนี่ย อะไรนะ สัญญาณแบบนี้จะเกิดสึนามิ ในเมื่อเรายังไม่สามารถออกจากเกาะนี้ได้ ก็ต้องไปที่สูง นู่นไง ส่วนที่สูงที่สุดในเกาะนี้ ไม่จริงน่ะ ทุกคนตายกันหมดแล้ว ข้างหน้านี่เอง จะรอดไหม ทางซ้ายมือสึนามิเท่าตึกมาแล้ว นี่ลูก นอนละเมอเอะอะอะไรนักหนา ตื่นได้แล้วนะ อ้าว แม่คะ หนูฝันเหรอ หนูมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะ เฮ้ย ละเมอจริงด้วยสินะเด็กคนนี้ ลูกก็หลับอยู่ในห้องตั้งแต่เมื่อคืน สรุปว่า story ของ map นี้ปรากฏว่าเราแค่ฝันไป แต่ก็เป็นความฝันที่ทำเอากลัวเครื่องบินไปเลยล่ะค่ะ ไม่อยากดูคนเดียวกดไลค์กดแชร์เลยค่ะ ถ้าไม่อยากพลาด Subscribe และกระดิ่งช่องรอเอาไว้นะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ